อยู่ประมาณ สองถึงสาม จุดเท่านั้นครับ มีจุดดักอยู่ประมาณถึง สองสาม จุดนะครับ แต่มันเป็นไฮไลท์แบบสั้นๆนะครับ วันนี้มุมสัญญาณมุมภาพนี่กำลังรอเซตระบบสักครู่หนึ่งเพราะว่าแผ่นแรกนี่จะเป็นการ ดูในมุมต่างๆของเกมการแข่งขันด้วยนะครับ ก็ทักทายท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเลยครับ กับการเฝ้าดูในรุ่นของเที่ยวป่า OPEN อยู่ นะครับเอาละครับ ก็มีคนป่าไอ้คน คน ดอยคนป่าราบด้วยนะอำเภอหาดใหญ่ นะครับเปรียบตรงนี้นะแทงขึ้นแทงลงแทงขึ้นแทงลงอยู่ตรงนี้นะ มาครับเอียงครับ ตรงนี้เป็นมุมเอียงครับเอียงเททิ้งครับเอียงเททิ้งฮะ เดินไม่ได้ฮะเป็นมุมตัดเนินเอียงเททิ้งด้วย ต้องเอาขึ้นมาอีกเหลี่ยมหนึ่งครับ เมื่อสักครู่เอสที่หนึ่งเราไปขวาครับเที่ยวนี้กลับมาทางด้านซ้ายบ้าง ตัดนี้ไม่ต้องห่วงครับยังใกล้อยู่เอสนี้ไม่ทรมานจิตใจเท่าไหร่นะ มีป้ายที่เจ็ดเท่านั้นครับท่านผู้ชมที่ วิ่งข้ามถนนนั้นเราได้กั้นไว้ไปเรียบร้อยแล้ว เรียบนะครับ เราให้ไว้ก็เอสนี้สิบห้านาทีครับจากเอสแรกสิบสองนาที เพราะว่าเราดูในการนั่งรถตรงนี้ เราจะได้เห็น ยังไงครับจ้องอยู่เรื่องอะไรครับ แล้วครับ เข้าสู่ป้ายที่สี่โล่เข้าสู่ป้ายที่สี่โล่งๆครับ แล้วเขาจะเข้าป้ายที่ห้า จากของโล่งๆไม่มีอะไร หลอกให้ดีใจไว้ก่อนหลังจากนั้นลงบอกรวงครับโคนก็ตื้นๆไม่ลึกตื้นๆเห็นไหมตื้นนิดเดียว ตื้นนิดเดียวครับ ตื้นนิดเดียวครับดันดันดึงขึ้นมาดันขึ้นมาเกียร์ขึ้นมา เอาละครับรอดครับ อันแรกอย่างว่าจะได้เปรียบนะครับอันแรกๆนี่ เป็นตัวเปิดเกมเป็นตัวครูบาอาจารย์ให้หลายๆคันหลายๆคน ครับสู่ป้ายที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ไม่ต้องแรงไม่ต้องเร็วครับ เหลี่ยมนี้เหลี่ยมต้องตัดครับ ครับ ไปแล้วครับ ไปนะครับ สุดท้ายก็เป็น เอาละครับหมดเวลาเรียบร้อยครับ